สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ท่านกำลังติดตามข้อมูลข่าวสารจาก สำนักข่าวประชาชน ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก และท่านยังสามารถติดตามได้ทาง www.prachachonnews.com และ www.konpattaya
ถ่ายดิฉันค่ะ
ขณะนี้ท่านกำลังติดตาม
อ้าวคุณแจ้งไปก็แล้วกันค่ะดิฉันไม่อยากพูด
คือทาง น้องเราอ่ะ ตอนนี้คือวิ่งเข้ามาที่เขตอันนี้เราก็อยากขอดูบัตรทีนี้นายเขาไม่อนุญาต
อ้าว แล้ว
เชิญค่ะก็เชิญเขานั่งเชิญเขานั่งเขาก็ออกไปแล้วก็เข้ามา
แต่เขาอยากจะดูการนับคะแนน
อยากจะดูการนับคะแนนใหม่
เดี๋ยวคุณพูดอะไรคุณพูดไปเลยนะฉันจะได้บอกว่าที่คุณพูดมาเนี่ยถูกหรือไม่ถูก
เอางี้ดีกว่าคุณป้ามีจุดประสงค์อะไร
อ้าว เดี๋ยว จุดประสงค์ยังไงก็มาดูแล้วก็คิดว่าไม่ถูกต้องฉันก็ถามเขาใช่ไหมเขาก็บอกว่า เขาก็คิดว่ามีแค่2-3 แผ่น ใช่ป่ะมี2-3 แผ่นแต่มันไม่มีแผ่นอื่นแล้วเขาไม่กาดิฉันก็ไม่ทราบว่ามีคะแนนหรือไม่มีคะแนนคุณอย่ามาถ่ายรูปดิฉันนะไม่ได้คุณจะบอกว่าไม่ได้พอดิฉันถ่ายเขาก็ไม่ให้ดิฉันถ่าย
คุณถ่ายก็ไปหมดแล้ว
ฉันได้ยังไง
คุณถ่ายไปเยอะแยะเดี๋ยวจะยึดฟิล์มคุณด้วยคุณไม่มีสิทธิ์มาถ่ายผม
แล้วเขามีสิทธิ์จะมาถ่ายดิฉันได้ไหม พูดอย่างนี้ได้ไงเขาเป็นอะไร
เรามีสิทธิ์เราเป็นนักข่าวเราเป็นนักข่าว
นักข่าวก็ถ่ายไม่ได้แล้วค่ะ
มีสิทธิ์ค่ะ
แล้วเป็นอะไร
ครับคนไม่เกี่ยวข้องออกไปครับ
ครับสติเขาไม่ดีหรือเปล่าพี่ลองดูด้วยนะครับสติ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเคครับ
12 คนเฉพาะ12 คนนะครับ
มาเชิญก่อนนะ
กรรมการกปน12 คนที่เหลือไม่เกี่ยวออกก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเหลือใครบ้าง
ที่เกิดเหตุนะครับ สำนักข่าวประชาชนนะครับ คนพัทยา .com นะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้คุณก็ต้องไล่คน
ออกนอกเส้นเหลืองเลยครับออกนอกเส้นเหลืองนะครับ
มาเอาออกมานอกเชือกมานอกเชือก ออกมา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 
มา จะได้ทำข่าวแม่งเลยมันบ้าให้แม่งบ้าไปเลย
เข้ามาป่วนนะครับน่าจะเป็น
อาจารย์ค่ะเพราะว่าหนูก็เรียนกับอาจารย์มานะหนูขอโทษ นะคะ
ไม่ใช่มันมีปัญหาแล้วเขาข้องใจอะไรป่ะถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นคนสติไม่ดีก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นปัญหาแสดงว่ามันมีปัญหาครับไม่รู้เป็นไงครับเนี่ย
เรียนอยู่
บอกว่านับไม่ได้นับ
ตอนที่นับเสร็จแล้วกำลังจะลง แล้วเขาก็ เข้ามาประชิด จะมาขอ
แล้วเนี่ยพี่ดูเลยนะเราไม่พี่ตี ไปเลยนะพี่ตีไปเลยไปเลยไป มาถ่ายรูปเราอ่ะเนี่ยเดี๋ยวคุณชื่ออะไรจะมาถ่ายดิฉันอ่ะ
แดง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 
เขาถ่ายรูปดิฉันถามหน่อยว่าชื่ออะไร
แล้วก็คุณมารวนแบบนี้คุณมาก่อกวนตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์
พวกผมนี่ยัง อย่างพวกผมนี่ยังต้องกระจาย พวกผมนี่ยังต้อง อย่างพวกผมนี่ยังต้องกระจาย พี่น้องครับ
เบอร์กระมดเบอร์กระมดเบอร์กระมด
ครับผม
เบอร์กระมดเบอร์กระมด
ครับผม
ตุ้ย อาจารย์ไม่ไปดูแล ทุกระวังลื่น
บ้าเลยครับ
ไปดี
ไปด้วยรีบไปเลย มามีบา
ก็มึงทำไม่ดี
มาไม่ดีแล้ว
อย่าไปโทษใครเลยค่ะ โทษตัวเองเถอะ
ตัวเองทำไม่ดีแล้ว
มันมีจริง
บ้าไปหรือเปล่าวะเนี่ย